เอาแล้วนะฮะ ก็สวัสดีกันเช่นเคยนะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะผมจะมาสอนนะฮะ การปั๊มเงินนะฮะ ปั๊มเงินนะฮะ ยังไงครับ ให้ได้สาม ล้านต่อวันนะฮะ โดยที่ คุ้มนะฮะ ไม่ใช้ขนนก ก็มันก็ใช้เยอะอยู่นะ แต่มันก็คุ้มฮะ ก็ เอาละผมก็จะมาสอนนะฮะ ว่าปั๊มยังไงนะฮะ ให้ได้เงินสามล้านต่อวันนะ ก็ ที่ผมแนะนำอ่ะ ก่อนอื่นนะฮะ กดไปเลยฮะ อี เอ็กซ์ พี ฮะ กดอันนี้เลยฮะ อ่า ทำไมต้องกดใช่ไหมฮะ ก็เราจะได้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะ ตัวเราและตัวละคร อ่า แล้วเราก็รับนะ โอเค นี่ อ่า กดเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ อ่า ที่ผมแนะนำนะ ก่อนอื่นนะ แนะนำสุดๆเลยฮะ อืม ถ้าช้าก็ขอโทษที โอเคฮะ ที่ผมแนะนำนะฮะ คือด่านสุสานแม่เหล็ก ทำไมต้องกระดกลิ้นด้วย นี่ฮะ ที่ผมแนะนำฮะ คือสุสานแม่เหล็กนั่นเองฮะ ทำไมต้องเป็นสุสานแม่เหล็กใช่ไหมฮะ รู้เปล่าครับทำไม เพราะว่าด่านนี้เป็นด่านที่คุ้มสุดๆแล้วฮะ คุ้ม ผมว่าคุ้มที่สุดในหมู่ด่านเลยฮะ ทำไมฮะ มันใช้ขนนกน้อย ได้ตังค์เยอะ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ก็เยอะอยู่นะฮะ อ่า ดูอย่างลูกบาศก์ใช่ไหม อ่ะ สมมุติ เข้าลูกบาศก์ ด่านนี้ฮะ รู้เปล่าครับ ใช้เท่าไหร่ฮะ สิบห้าครับ ซึ่งหลายคนนี่ก็ ขนนกนี่ก็ยากจนนะฮะ รวมถึงผมด้วยนะฮะ กว่าจะหาขนนกมาได้ฮะ ต้องมาเสียให้กับด่าน ซึ่งผมก็ เล่นผ่านบ้างไม่ผ่านบ้าง เลยตัดสินใจไม่เล่นนะ ก็คือว่าที่ผมแนะนำก่อนอื่นนะฮะ คือเอามาเริ่มสิ่งแรกก่อนเลยฮะ คุณต้องมี ขนนกนะฮะ ให้พร้อมฮะ ขนนกอันเนี้ย เราก็ต้องมี รูบี้ฮะ รูบี้ประมาณ สามสิบ รูบี้ฮะ ก็แลกครับ เหมือนเอา สามสิบ รูบี้ไปแลกกับ เอ่อ สามล้านบาทฮะ อ่า แล้วอย่างที่สองใช่ไหมฮะ อย่างที่สองทำไงใช่ไหมฮะ เออ มันยังไม่บอกฮะ ซึ่งวันนี้นะเป็นวันที่ ยี่ ยี่สิบอะไรวะ ยี่สิบเจ็ดฮะ ยี่สิบเจ็ด เอ่อ เดือน เดือนอะไรวะ ตุลาคมมั้ง เออ มึนฮะ เล่นเกมเยอะไป <laughs> ก็ ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคม ซึ่ง ตุลาปะวะ เออ ช่างมันฮะ ก็ที่ผมโหลดเนี่ย ก็คือว่าตอนนี้นะ มันมีอีเวนต์คูณสองครับ ได้ทั้งเงิน ได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี นะ ได้ทั้งเวลตัวละครครับ ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ย มาทีนี้ยิ้มกันเลยครับ เพราะเป็นอีเวนต์ที่ดีและคุ้มสุดๆเลยครับ เพราะได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี ได้ทั้งเวล ได้ทั้งเงินนะ นี่ฮะ ที่คุณเห็นเงิน เก้าเก้าเก้า เนี่ย ทำไมผมถึงมีเงินเยอะก็คือว่าเงินผมมันเยอะกว่าไอ้เก้าที่มันแสดงฮะ มันก็เลยแสดงได้แค่นี้ฮะ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดให้ดูทีหลังแล้วกัน โอเคก่อนอื่นนะฮะ คุณต้องมีขนนกให้พร้อม รูบี้ให้พร้อม แล้วก็กดบูสเตอร์ไปด้วยนะฮะ อ่า แล้วต่อไปใช่ไหม ให้คุณเข้าไปที่สเตจพิเศษเหมือนเดิม เราให้คุณไปเล่นด่านสุสานแม่เหล็ก ให้ครบทุกด่านเลยฮะ แนะนำนะ ให้ครบทุกด่าน โดยเฉพาะด่านหกนี่ เล่นทีนี่ได้โคตรเยอะเลยฮะ ทำไมต้องเป็นด่านหกฮะ เพราะด่านหกนี่เดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวผมมาบอกแบบละเอียดเลย ก็คือเนี่ย เวลาคูณสองอะ ด่านนี้มันได้อยู่ประมาณ ถ้าเกิดมันไม่คูณสองนะ มันได้อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่ ฮะ ซึ่ง เจ็ดหมื่นสี่ ใช่ไหม เจ็ดหมื่นสี่ เราเล่นสามครั้ง เอ้ย ไม่ใช่ เวลาคูณสอง เจ็ดหมื่นสี่ มันก็ตกอยู่ที่ประมาณ แสนห้า เอ้ย แสนสี่ เออ ก็ประมาณแสนสี่นะ อ่า แล้วทำไงฮะ ทำไมต้องเตรียม ต้องเตรียมรูบี้นะฮะ รู้เปล่าครับทำไมฮะ เอามากดรีอันนี้ฮะ ซึ่งใช้ ห้า รูบี้เพื่อสามครั้งนะฮะ แล้วก็ให้คุณ เล่น ให้ผ่านนะฮะ ย้ำฮะ เล่นให้ผ่านนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปตอนที่ผมผ่านไปแล้วฮะ ทุกด่านพวกเนี้ยฮะ อ่า แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปคิดคำนวณให้ทุกคนดูนะฮะ นี่ฮะ เล่น แนะนำสุสานแม่เหล็กนะฮะ ไอ้ลูกบาศก์เวทมนต์นี่ได้เงินเยอะก็จริงครับ แต่มันใช้ขนนกเยอะมากครับ หลายคนมันเปลืองฮะ เดี๋ยวผมจะคิดคำนวณอย่างละเอียดเลยฮะ โอเค เอาเป็นว่าเนี่ย คุณต้องเล่นสุสานแม่เหล็กฮะ ในอีเวนต์คูณสองนะฮะ คูณสองเงินนะฮะ โอเคครับ ก็ นี่ แล้วเดี๋ยวผมมีรูป เดี๋ยวออกก่อน อ่า นี่ไม่เกี่ยว เออ ไหนวะ ไลน์เรนเจอร์ โอเคครับ อยู่นี่ฮะ นี่ คือตอนนั้นที่ผมปั๊มนะ นี่ฮะ ผมปั๊มตั้งแต่ เลเวล หกสิบห้า คือเนี่ย ตั้งแต่ซูเปอร์มาสเตอร์ นี่ฮะ นี่ นี่ เป็นไงฮะ หกห้า หกหก หกหก นี่ครับ ได้ทั้งเวลครับ นี่ อ่ะ แล้ว เราจะคิดคำนวณกันนะฮะ อันนี้คือคูณสองนะ มี มันโบนัสเงินคูณสองนะฮะ แล้ว อีเวนต์นี้นะ คุณ ก็เล่นได้ทั้งหมดหกครั้งนะ หกครั้งนะ เอา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อย ไปคูณหกครั้งฮะ นี่ฮะ หนึ่งแสนสี่ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไปคิดกันคร่าวๆนะฮะ โอเคไหมฮะ เดี๋ยวเครื่องคิดเลขกูอยู่ไหน อ๋อ เลยเลยเลย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว ทำ อ่ะ หนึ่งแสนสี่นะฮะ อ่า คูณหกไปได้เท่าไหร่ครับ แปดแสนสี่ฮะ ในด่านที่หก เมื่อคุณเล่นครบ คุณจะได้ แปดแสนสี่นะฮะ โอเคฮะ แปดแสนสี่ แปดแสนสี่ อ่า อันนี้เล่น อัน อันนี้ด่านที่หก อันนี้ด่านที่ห้านะ นี่แสนสอง แสนสอง ห้าพัน เอ้ย ไม่ต้องคิด ห้าพันหรอก อ่ะ แสนสองแล้วกัน แสนสองคูณหกได้เท่าไหร่ฮะ เจ็ดแสนสองบวก แปดแสนสี่ แปดห้า แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า ตอนนี้สองด่านห้ากับหกรวมกันได้ทั้งหมด สิบห้าล้านหกแสนฮะ สิบห้าล้านหกแสนฮะ จำไว้ บางทีผมก็มึนเหมือนกัน นี่ด่านที่สี่ฮะ แปดหมื่นสอง ตรงตัวเลยฮะ แปดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ คูณหก สี่แสนเก้า หยวนหยวนไปห้าแสนก็ได้ฮะ ห้าแสน เมื่อกี้มันทั้งหมดอยู่ เอ่อ สิบห้าล้านหกแสนเนี่ย เฮ้ย สิบห้าล้าน เออ หกแสน รวมกับอันนี้ไปอะ เอ้ย ไม่ใช่หกแสนนี่ สิบห้าล้าน เอ้ย หกแสนเนี่ยถูกแล้ว เออ มึนเลยวะเนี่ย ก็รวมกันตอนนี้ได้สองล้านฮะ ตอนนี้นะฮะ เมื่อคุณเล่นด่านที่หก นี่ด่านหก ด่านสี่ ด่านห้านะ เล่นสามด่านนี้นะ ในอีเวนต์คูณสองนะ ซึ่งเล่นไปทั้งหมดหกครั้ง โดยหกครั้ง สามครั้งแรกฟรี สามครั้งที่ ครั้ง สามครั้งต่อไปก็เสียห้ารูบี้นะ โอเคฮะ อันนี้เรามีทั้งหมด ยี่สิบ ล้านแล้วนะ ก็ อ่ะ ยี่สิบ ล้านมาฮะ นี้ก็เป็น เจ็ดแสน เอ้ย เจ็ดหมื่นแปดฮะ เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ คูณหก สี่แสนฮะ เย้าๆไปสี่แสนห้าฮะ เอ่อ ตอนนี้ก็สองล้านสี่แสนห้านะ สองล้านสี่แสนห้า นี่ด่านที่สาม นี่ด่านที่สองฮะ เอ่อ หกเจ็ด หกเจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ คูณหกฮะ สี่แสนสอง บวกกับสองแสนห้า สองล้านเก้าแสนฮะ ตอนนี้เราได้เงินสองล้านเก้าแสนแล้วนะ ตอนนี้ก็ หกหมื่นสาม หกหมื่นสาม คูณหก สามแสนเจ็ดฮะ สองล้านเก้าแสนบวกสามแสนเจ็ดก็นี่ตีไปสี่แสนใช่ไหม สองล้าน อ่า ก็ได้ทั้งหมดสามล้านสามฮะ ซึ่งเงินทั้งหมดก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงินที่คุณจะได้จากที่คุณเล่นทั้งหมด เออ ด่านสุสาน เฮ้ย แม่เหล็กแห่งความเงียบอะ หกด่าน ด่านละหกครั้ง คุณจะได้เงินสามล้านสามแสนนะ อันนี้โดยประมาณนะ ซึ่งคิดคร่าวๆได้ประมาณนี้ รวมๆกันอาจจะได้ถึง สามแสนสี่ สามแสนห้า เฮ้ย สามล้านสี่ สามล้านห้าเลยนะ ซึ่งเยอะมากนะ ในวันเดียวคุณได้ขนาดนี้ ซึ่งมันก็คุ้มนะ คุ้มกว่าลูกบาศก์ แล้วก็คุ้มกว่าไอ้ด่านข้างๆนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาคิดนะฮะ เราต้องเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ เราต้องเสียทั้งหมด สามสิบ รูบี้ฮะ ในวันนี้ฮะ ที่คุณจะเล่น คุณต้องเสียทั้งหมด สามสิบ รูบี้ฮะ อ่า สามสิบ รูบี้ขนนกครับ เออ เดี๋ยวคิดแป๊บ ขนนกใช่ไหมฮะ ขนนก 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 เอ่อ นี่ฮะ ด่านข้างๆ เนี่ย ด่านไอ้เหมืองแร่ลึกลับเนี่ยไม่คุ้มนะ ได้เงินค่อนข้างน้อยนะ โอเค มาดูสุสานแม่เหล็กแห่งความเงียบนะ เออ มันใช้ขนนะ ด่านหกมันใช้ห้าขนนะ ก็เอาห้าไปคูณหกครั้งก็ได้ ด่านนี้สามสิบขนนะ ด่านห้าใช้น่าจะสี่นะ เออ ด่านห้าใช้สี่นะ ที่ผมจำได้อะ ก็สี่หกยี่สิบสี่ ตอนนี้หกยี่สิบสี่บวกสามสิบก็ห้าสิบสี่ฮะ ห้าสิบสี่ครับ ห้าสิบสี่ เออ สาม สามหกสิบแปด สิบแปด บวกห้าสิบสี่ สิบ เดี๋ยวห้าสิบสี่ บวกสิบแปดก็เจ็ดสิบสองครับ ด่านสี่ สี่ห้าหกใช้เจ็ดสิบสองขนนะ ด่านสามครับ ตอนนี้ใช้ทั้งหมดเจ็ดสิบสองขนนะ ขนนกนะฮะ ย้ำว่าขนนกครับ นี่ใช้ทีละสองครับ แล้วด่านต่อไปก็ใช้ทีละสองนะ สาม เนี่ย สามสองหนึ่ง ใช้ด่านละสองครับ ก็สองหกสิบสอง สิบสองหนึ่ง สิบสอง สอง สอง ยี่สิบสี่ สอง สาม สามสิบหก สามสิบหก กับเจ็ดสิบสอง ปะวะ เออ สามสิบหก กับเจ็ดสิบสอง สามสิบหก กับเจ็ดสิบสอง ก็ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดขนนะฮะ อ่า ในการที่คุณจะปั๊มนะ คุณต้องมีขนนกเพียงพอ ซึ่งใช้ทั้งหมดขนนกนะ หนึ่งร้อยแปดขนนะ คิด ผมคิดได้ประมาณนี้ฮะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ขนนะ คุณต้องมีขนนกเนี่ยฮะ อย่างน้อยขั้นต่ำนะ ต่ำนะฮะ คุณต้องมี หนึ่งร้อยสิบ ขนนะฮะ กับรูบี้ฮะ สามสิบ รูบี้ฮะ ซึ่งถามว่าหาขนนกมายังไงนะ ก็ก่อนอื่นนะฮะ ให้คุณใช้มิตรภาพอะ แล้วก็ กดซื้อไปได้ยี่สิบครั้งก็ได้ยี่สิบขนฮะ คุณแล้วคุณก็ในเพื่อนฮะ เชิญฮะ นี่ฮะ เชิญได้วันละยี่สิบคนนะ ยี่สิบคนก็ยี่สิบขนนก ก็ได้ทั้งหมดสี่สิบขนนะ สี่สิบขนคุณก็ เตรียมของคุณเองรอมันรีอะไรสักพักหนึ่งก็ นี่ครับ มีหกสิบแปดครับ บวกสี่สิบก็พอดีร้อยแปดนะ ในอุลตร้า ยี่สิบสองครับ พอดีครับ เนี่ยครับ ที่มันเต็มครับ หกสิบแปดครับ บวกอีกสี่สิบก็พอดีครับ ร้อยแปดครับ ซึ่ง วิธีนี้ครับ รับรองครับ ว่าปั๊มแบบนี้ ใครโดนแบนให้เอาขี้มาพ่นหน้า เอ้ย เอามาพ่นใส่หน้าผมเลย ได้เลยเนี่ยฮะ ถ้าเกิดใครโดนแบนเนี่ย เอาขี้มาพ่นใส่หน้าผมได้เลย อ่า นี่ครับ วิธีนี้ครับ ผมก็คิดเองนะ ซึ่งไม่รู้ว่ามีใครคิดไว้ก่อนเปล่า ผมก็คิดได้อย่างเงี้ย นี่ฮะ อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอก เดี๋ยวผมจะบอกครับ วิธีดูเงินเนี่ย คุณก็ อ้าว เกือบเต็มแล้ว คุณก็รู้นะฮะ คุณก็อยากรู้ว่าเงินมีเท่าไหร่ใช่ไหม คุณก็กดเข้าไปตั้งค่าเกม แล้วก็ข้อมูลการซื้อตอนนี้ผมมี สิบล้านห้าแสนบาทนะ นี่ฮะ สิบสามล้านห้าแสนบาท โอเคครับ นี่การดูเงิน สำหรับใครที่ยังไม่มีกิลสามารถเข้ากิลของผมได้นะ ซึ่งกิลผมมีชื่อว่า เอ่อ เน็ตก็เร็วดีนะ เอ่อ พี่จะเร็วไปไหนเอ่ย สี่ทุ่มแล้วนี่หว่า รอแป๊บหนึ่งฮะ นี่ครับ กิลของผมมาเข้ามาได้นะ ชื่อกิลว่า NongKon นะ ประเทศไทยนะ ซึ่งมีสมาชิกกัน อยู่ทั้งหมด เก้า คนนะ นี่ฮะ มีอยู่แค่นี้ฮะ สามารถเข้ามาได้ครับ รับทุกเลเวลทุกคนไม่จำกัดเพศ จำกัดวัยไม่ว่าคุณจะเป็นตุ๊ดกระเทยสิงกระทิงแรดคุณสามารถเข้าได้หมดเลยครับ ก็ประมาณนี้นะ ใครที่อยากเข้ากิลเข้าเลยฮะ ผมไม่ว่า ซึ่งเม้น ไอ ดี อะไรไว้ใต้ล่าง โอเคประมาณนี้ครับ พื้นที่จะเต็มครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วิธีผมเองครับ ผมไปละ แล้วเจอกันคลิปหน้า